I am pleased to see you again. Would you like me to hold you once more?
ใช่
The blade you like to be held.
มาให้กอดอีกแล้ว ยอมให้กอด
Now, come closer.
มามี ขอกอดหน่อย
You are so very warm.
วิข้อความ ลับคืออะไร
I was known as a deathbed companion
คนที่บ้านเกิดเรียกข้าว่านารีแห่งผู้ วายชน
where I come from. After I received the warmth and lively vigor
หลังได้รับไออุ่นและพลัง ชีวิตจากวีรชนมากมาย
from a number of champions,
มากหน้าหลายตา ตามสิทธิ์ไว้ในร่าง
I lay
ข้าจะร่วมเตียงกับ
the remains of an exalted noble
ร่างผู้วายชนของผู้ สูงส่งเพื่อมอบชีวิตอันยิ่งใหญ่ให้อีกครั้ง
to grant him another chance at life. To do so
ข้ามีตัวตนเพื่อการนั้น
is the purpose of my being. But before I could bear the noble into new life,
แต่ ก่อนผู้สูงส่งจะ ได้รับชีวิตใหม่
I was awakened
ข้าก็ตา สว่างเพราะพร
by the guidance of grace
เสียก่อนจึงถูกเนรเทศออกจากบ้าน
and chased from my birthplace.
เกิด
Pray,
ได้โปรด
be kind.
เข้าใจข้าด้วยนะเจ้าคะ
Despite all that,
ถึงกระนั้นข้าก็ยังปรารถนาจะเป็น
I still wish to be a deathbed companion.
นารี แห่งผู้วายชนอยู่
So please,
ดังนั้นให้ข้าได้โอบกอดท่านหลายๆ
let me hold you like this, as often as it takes.
ครั้งเถิด
Then good day to you,
ขอให้ ท่านสุขสบายนะเจ้าคะ
my dear.
เราร่วมเตียงกันได้ <laughs> ไม่ใช่ เราเล่นเราเล่นพิงมาเปลี่ยนผมพิงมาเปลี่ยนผม อุ๊ยอันนี้ก็สวยนะ อันนี้เหมือนพริกเลยอะ โอเค เราเท่ขึ้นแล้ว อุ้ยมีของอยู่ตรงนั้น พริกเอายักษ์มาดีกว่า โอเคเขาน่าจะรู้แล้วเปล่า โอ้ย เร็วเร็ววิ่ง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 เร็ววิ่งเร็ว เขาตามมาปะ ซีกเยเกอร์มาเร็ว มาทางนี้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  โอ๊ย ช่วยด้วย เอ้าเรายักษ์ไม่มามัน ช่วยมาหน่อย มานี่หน่อย เขามาไม่ถึงอ่ะ โอ้เชี่ยโอ้ย ดื่มก่อนดื่ม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ช่วยด้วยช่วยด้วย ใครเป่าแต่วะ โอ๊ยโอ๊ย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ เราใช้ยักษ์ให้เป็นประโยชน์ทุกคน เราจะแบบสู้คนเดียวมันเป็นไปได้ยากเข้าใจเปล่า ถูกต้องอย่างนี้แหละ ทุบทุบเร็วทุบอุ้ย อย่างนี้ อย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ดื่มเร็ว อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละถูกต้อง ทางนี้หน่อยทางนี้ทางนี้ โอ๊ย ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นโอ๊ย ทางนี้ปะ ทางนี้จริงด้วย โอ้ชีต ชีต เชี่ยโอ้ my god โอ้ย ตีตูด เป็นยังไงเป็นยังไงหืม อุ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย อย่าขี้โกงดิ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าลุมได้เปล่า ดื่มเร็ว เออ อย่างนั้นแหละ อ๋อโอ้โห โอ้ ดื่มก่อน ดื่มก่อน เอาแล้วพริกดื่มไป2 อันทำไม ป้า ยายา อือ อึ๊บ อีกนิดเดียว จะตาย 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 เผื่อเขาจะเมตตาเราบ้าง <laughs> แต่7,000พริกอยู่ตรงนั้นเนาะไม่เป็นไร ลองเข้าไปก่อน โอเค หนึ่ง สอง สาม ทำไมพริกไม่เข้ามาตั้งแต่แรก แต่พริกมี7,000เลยนะ โอ้ย my god ตีตูด มันคือ เหมือนเป็นจุด checkpoint ค่ะ แล้วก็ไว้ up เวล up อะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมุติว่า เวลานั่งอะไรอย่างเงี้ย มันจะรีเลือดกับ รีเลือดกับ รีทุกอย่างอะให้เราและแต่ว่าข้อเสียก็คือ มอนทุกตัวที่เราเคยฆ่าที่ไม่ใช่บอสอะมันจะเกิดใหม่ มันจะเกิดใหม่อะ อยากรู้ว่าข้างหน้ามีอะไรเผื่อเราจะได้รู้อะไรเพิ่ม อุ้ยเครื่องรางตามังกรสายฟ้า มังกรสายฟ้าเหรอหรือว่าตรงนี้คืออะไรหรือเปล่า พี่ว่ามันแปลกๆโอ้ ตรงนี้ขี่ม้าได้ไหม ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวนะ มันรู้เหรอ เฮ้ย เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า 3ตัวเลยเหรอ มันจะเดินออกมาป่ะ <laughs> เฮ้ย ทำไงอะวิ่งผ่าไปได้ไหม มันติดป่ะ มันไม่ติด มาเลย มาเลย โอ้ my god ไปแล้ว ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติด ติด วิ่งเร็ว วิ่ง วิ่งเลย วิ่ง วิ่ง มันช้า มันช้าเว้ย มันช้า ไม่เป็นไร มันช้าอยู่ โอ้ Jesus Christ Jesus Christ อย่านะ ไปทำหนู โอเค ติดอยู่ ติด มันติด มันติด แถวนี้มีอะไรเปล่า แก ตากูแล้ว นี่ ตายไปซะ หนึ่ง อุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เขาให้วาร์ปไปไหนไม่รู้ อีกฟากหนึ่งปะ ที่นี่ที่ไหนอ่ะ ขอวิ่งดูก่อน เอ้า เอ้า อะไรวะ เอ้า <laughs> แน่จริงอ่ะหนีดี ไอเวนเอ้ย <laughs> นกโหดกว่าไอตัวเมื่อกี้อีก มันไม่มีที่เช็คอินหรอ ที่ checkpoint อ่ะ หอประธานพรริมเกฟ ว้าว ไป ไปไหนวะ ขอใส่ไฟก่อน รู้สึกมืด <coughs> สูงจัง อุ้ยนี่อะไรอ่ะ อ่า นั่งด้วยนั่งด้วย ทำไมพีครู้สึกไม่ดีเลยวะ อุ้ยอะไรอ่ะ ว้าว <laughs> ระแวงระแวงมากโอเคไป รับพลังแห่งมหารูน ว้าว มหารูนกอตริก เท่อะ เราไปทำอะไรได้ไหนดูหน่อย นี่ ด้วยพรนี้จะทำให้ค่าพลังทั้งหมดเพิ่มขึ้น อุ้ยจะเท่มากเลยอะอันนี้คืออะไรอะมือเหรอ มีขนด้วย ขนมือ ขนนิ้ว อันนี้เหมือนนิ้วเลย